คอนสวรรค์ ดินแดนแห่ง รัก ก็ขอบคุณมากดูคลิปให้จบนะคะฝากรูปหัวใจน้อยๆไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ของ กลุ่มชุมชนในหมู่บ้านใน เขตที่1นะคะ หมู่1แล้วก็ตลาดหมู่13แล้วก็บ้านจอกหมู่บ้านจอก บ้านจอกจะมีอยู่หมู่พี่น้องให้ถ่ายไปเที่ยวมีจุดเช็คอินด้วยนะคะเพื่อนๆจุดเช็คอินจุดเช็คอินด้วย นี่ค่ะก็จะเข้ามา ประกวดแข่งขัน1 2 3 4 5 6 7 7กองนะคะที่สวนกาญจนาภิเษก หนองแวงนะคะหนองแวงตลาด หนองนกเป็ดน้ำเนาะ สวยๆงามๆ เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ยามเย็นแดดร่มลมตกพระอาทิตย์ก็สวยงาม นะพระอาทิตย์ส่องแสงสวยงาม อยู่ตรงข้ามของ กลุ่มชุมชนในหมู่บ้านใน เขตที่หอเจดีย์ทราย เห็นมีรางวัลด้วยนะเนี่ยนะตรงนี้ก็เป็นการ แสดงออกถึงความสามัคคี แสดงออกถึงความสามัคคี ถมลุ่มถมดอนได้นะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวยนกเป็ดสัญลักษณ์ตัวรูปปั้นนกเป็ด เลยนี่เป็นตอนช่วงสงกรานต์เนาะเทศบาลน่าจะ มีการ จัดแข่งขันประกวดการก่อกองทราย การก่อ นี้มากินลมชมวิวนะคะ แถวหนองน้ำหนองนกเป็ดนะคะเนาะ นกเป็ดนกเป็ดเทศบาลเนาะ หมู่บ้านในเขตเทศบาลก็จะมีบ้านหนองแดงน้อย สลากวันอาทิตย์ บ้านหนองแดงน้อยนะคะ หมู่เจดีย์ทรายก็ถือว่าเป็นการขนทรายเข้าวัดก็คือ เราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่ก่อนนะบริเวณที่สร้างวัดจะลุ่มขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ ท่านที่ร่วมชมร่วมรับฟังเนาะ สวยนกเป็ดสัญลักษณ์ตัวรูปปั้นนกเป็ด นี่ค่ะก็จะเข้ามา ประกวดแข่งขัน1 2 3 4 5 6 7 7กองนะคะอาจจะดอน อาจจะลุ่มอาจจะดอน ก็เลยนะ ให้ขนทรายเข้ามานะขนทรายเพื่อนนี่เป็นช่วงสงกรานต์เทศบาลน่าจะ มีการ จัดแข่งขันประกวดการก่อกองทราย การก่ออาจจะดอน อาจจะลุ่มอาจจะดอน ก็เลยนะ ให้ขนทรายเข้ามานะขนทราย พาเพื่อนๆมาดูจุดเช็คอิน จุดเช็คอินของ อำเภอคอนสวรรค์เรา ว้าวว้าว บรรยากาศดีมากเลย รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะ ว้าวว้าว บรรยากาศดีมากเลย รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ ท่านที่ร่วมชมร่วมรับฟังเนาะ เป็นสถานที่ไว้จัดงานนะคะเต้นออกกำลังกายหรือจัดงานนกเป็ด ก็จะมีจุดชมวิวต่างๆนี่เพื่อนขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ ท่านที่ร่วมชมร่วมรับฟังเนาะเพื่อนนี่เป็นช่วงสงกรานต์เทศบาลน่าจะ มีการ จัดแข่งขันประกวดการก่อกองทราย การก่อ บรรยากาศสวยงามแดดร่มลมตกมีร้าน ขายกาแฟด้วยนะมีร้านขายกาแฟด้วย เป็นผู้กอง ก็จะเป็นการ ประกวดแข่งขันเนาะการก่อ อันนี้มากินลมชมวิวนะคะ แถวหนองน้ำหนองนกเป็ดนะคะเนาะ นกเป็ดนกเป็ดนกเป็ดเราก็จะ นั่งกินลมชมวิวอยู่แถวนี้ก็มา ถมในที่ลุ่มที่ดอนไม่ให้น้ำท่วมขัง ในบริเวณวัดเนาะ ทรายตรงนี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อก็ จะเป็นการ ประกวดแข่งขันเนาะการก่อสวยนกเป็ดสัญลักษณ์ตัวรูปปั้นนกเป็ด ก่อเจดีย์ทราย เห็นมีรางวัลด้วยนะเนี่ยนะตรงนี้ก็เป็นการ แสดงออกถึงความสามัคคี แสดงออกถึงความสามัคคีบรรยากาศยามเย็นนะคะ ยามเย็นแดดร่มลมตกพระอาทิตย์ก็สวยงาม นะพระอาทิตย์ส่องแสงสวยงาม อยู่ตรงข้ามเลย อันนี้มากินลมชมวิวนะคะ แถวหนองน้ำหนองนกเป็ดนะคะเนาะ นกเป็ดนกเป็ดนี่ค่ะก็จะเข้ามา ประกวดแข่งขัน1 2 3 4 5 6 7 7 กองนะคะเสร็จเราก็จะ นั่งกินลมชมวิวอยู่แถวนี้ ว้าว บรรยากาศดีมากเลย รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะ ว้าว บรรยากาศดีมากเลย รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะ กับสถานีตำรวจภูธรคอนสวรรค์ ทางนู้นก็จะเป็นอำเภอนะคะเนาะเพื่อนๆ อันนี้ตำรวจภูธร พระอาทิตย์กำลังตกดินสวยงามเสร็จเราก็จะ นั่งกินลมชมวิวอยู่แถวนี้ ถมลุ่มถมดอนได้นะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ผ่านไปผ่านมามาถ่ายรูปได้นะคะ จุดเช็คอินสวยๆ บรรยากาศดีๆ คอนสวรรค์ดินแดนสถานที่ไว้จัดงานนะคะเต้นออกกำลังกายหรือจัดงานนกเป็ด ก็จะมีจุดชมวิวต่างๆนี่เพื่อน พาเพื่อนๆมาดูจุดเช็คอิน จุดเช็คอินของ อำเภอคอนสวรรค์เราแพ็คกอง ก็จะเป็นการ ประกวดแข่งขันเนาะการก่อแห่งรัก ก็จะมีตุงอยู่ตามต้นไม้ต่างๆ มี ที่นั่งให้ถ่ายรูปด้วยเป็นสถานที่ไว้จัดงานนะคะเต้นออกกำลังกายหรือจัดงานนกเป็ด ก็จะมีจุดชมวิวต่างๆ นี่เพื่อน ถมลุ่มถมดอนได้นะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ หนึ่งนะคะ หมู่ 1แล้วก็ตลาดหมู่ 13แล้วก็บ้านจอกนะบ้านจอกจะมีอยู่หมู่ ก็มา ถมในที่ลุ่มที่ดอนไม่ให้น้ำท่วมขัง ในบริเวณวัดเนาะ ทรายตรงนี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ ท่านที่ร่วมชมร่วมรับฟังเนาะ นกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำ ก็มา ถมในที่ลุ่มที่ดอนไม่ให้น้ำท่วมขัง ในบริเวณวัดเนาะ ทรายตรงนี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อกับสถานีตำรวจภูธรคอนสวรรค์ ทางนู้นก็จะเป็นอำเภอนะคะเนาะเพื่อนๆ อันนี้ตำรวจภูธร พระอาทิตย์กำลังตกดินสวยงามเลยนี่ค่ะก็จะเข้ามา ประกวดกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 7 กองนะคะนี่ค่ะก็จะเข้ามา ประกวดกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 7 กองนะคะเพลงแห่งรัก นะก็จะมีตุงอยู่ตามต้นไม้ต่างๆมี นะคะมีที่นั่งให้ถ่ายรูปด้วย ก็มา ถมในที่ลุ่มที่ดอนไม่ให้น้ำท่วมขัง ในบริเวณวัดนะ ทรายตรงนี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อเทศบาล หมู่บ้านในเขตเทศบาลก็จะมีบ้านหนองแดงน้อย ตลาดวันอาทิตย์ บ้านหนองแดงน้อยนะคะ หมู่ 1นะคะ